นี่จ้า ได้แล้ว กำลังตะปุอยู่เนี่ย โอ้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 เอาไงเนี่ย โอ้ นึกว่าเสียง <laughs> อะไรวิ่งข้างหลัง โอเค รู้สึก เป็นตะมุอยู่เนี่ย งาม สวย นี่คือว่านี่ นี่นะ แห้งหรือยัง โอ้ยังไม่แห้ง โอเคอยู่นะ โอ้ย โอ้ยเลิศ แดดส่องตา ไอ้นี่แบบนี้นี่ เราต้องหาดูว่าตรงไหนมันนูนๆนูนๆเนี่ยนะโอปกอยู่คดอยู่คืออยู่ในถ้ำเนี่ย เหมือนอยู่ในถ้ำเลยอ่ะดูสิ นะ โอ้ยหาอีกหาอีก มีอีกไหม ไหนอ่ะ ลงกลับบ้านแล้วเห็นดอกสวยๆ
เนาะตรงลานนี่น่าจะขึ้นแบบปุ๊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 บ
เลิศ จะสวยนะ โอ้ยเลิศเลยอ่ะดอกเนี่ยสวยๆขึ้นมาด้วยกันแล้วเอาด้วยกัน นี่อ๋อฉันผ่านไปได้ไงฉันเลาะมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ไหม ได้นะฉันเอานะดอกนี้เอาแกว่าได้ไหมได้นะ
ไหนจับดิ
นะเอาข้างล่างมันออกนะแกว่าไหม
ได้แข็ง
ได้
ดอกนู้นก็ได้แต่ดอกเนี้ยไม่น่าได้
แต่จิมคงเสียง แต่จิม ไว้แต่จิมคงเสียงเมียกู
อุ้ยพี่เอาสองอันติดกัน
เสียงคุ้นๆโอ้
เฮ้ยเสียงรถเลย
แต่จิมเอ๊ะเสียงเมียกูคุ้นๆวะ เสียงเมียกูเปล่าวะ
แจ็คบอกเดี๋ยวจะโทรหาตาจีมว่าเขาเลิกงานกี่โมง
โอ้ยนี่ นี่โอ้ยสองดอกสวยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา มีอีกไหมมีลูกมันอีกไหม โอ้ย ต้องค่อยๆงัดเดี๋ยวไม่ได้ตีนมัน โอ้ย ลุ้นอย่าแสบเด้อ โอ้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 
สองดอกมีสองดอกลูกมันด้วยลูกมันด้วย
กวบฉัน มันบอก
นี่ไง
โอ้ปิดไปสิก้อนไปไหนคู่เม็ดคู่เม็ดคู่เม็ด เว้นให้มันใหญ่สิก้อนเนี่ย ดู